ตอนนี้สถานการณ์ภัยแล้งเริ่มที่จะส่งผลกระทบในวงกว้างนะคะ ก็ทำให้ประชาชนในบางพื้นที่ค่ะ เริ่มทยอยซื้อถังเก็บน้ำเพื่อเตรียมรับมือถ้าหากว่าน้ำประปาไหลอ่อน แม้ขณะนี้ยังมีน้ำดิบเพื่อมาผลิตน้ำประปาได้เพียงพอ ติดตามเรื่องนี้จากคุณวิภูษาสุขมากค่ะ
แม้ครอบครัวนี้จะมีโอ่งที่สามารถเก็บกักน้ำได้หลายใบ แต่เพราะเป็นครอบครัวใหญ่ทำให้ต้องหาซื้อถังเพื่อเก็บน้ำสำรอง ทั้งขนาด หนึ่งพัน ลิตร น่าจะสามารถเก็บน้ำไว้ใช้เพียงพอกับความต้องการของคนทั้งครอบครัว หากน้ำประปาหยุดไหล
น้ำมันอ่อยๆแล้ว ก็เก็บไว้นะกัน เดี๋ยวน้ำไม่มีแล้วก็แย่
ที่บ้านน้ำประปาไหลเป็นไงบ้างคะ
ช่วงนี้อ่อยๆนะ ครับ
อันนี้ก็เลยคือมาซื้อเตรียมไว้ก่อนเหรอคะ
ครับ
ไม่ต่างจากผู้ซื้อรายนี้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนหาซื้อถังเก็บน้ำเพิ่ม แต่ราคาถังเก็บน้ำที่ค่อนข้างแพง จึงต้องเปรียบเทียบราคาสินค้าหลายร้านก่อนตัดสินใจซื้อ
ก็ถูกใจอยู่ฮะแต่พอดี มันมันก็ดูดูราคาที่เหมาะสมอะ ถ้ามันมีมีตังก็พอก็ซื้ออะแต่มีอยู่แล้วแหละแต่กลัวมันจะแย่ไปกว่านี้ไงจริงๆถังผมมีอยู่แล้วแต่เป็นถังฝาปิด โอ่งอะไรอย่างเงี้ยก็มีใบหนึ่ง
ถังเก็บน้ำในร้านนี้มีขนาดตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ ลิตร ถึง สองพัน ลิตร มีทั้งแบบผลิตจากโพลิเมอร์และพลาสติก เฉลี่ยราคาเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาท ถึง เก้าพัน บาท ถังเก็บน้ำแบบนี้นะคะ ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ลิตรค่ะ เป็นขนาดที่ประชาชนให้ความสนใจในการซื้อหามากที่สุดนะคะ เพราะถึงแม้ว่าจะมีราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ก็ถือว่ามีคุณภาพดีและมีความปลอดภัยมากกว่าค่ะ พนักงานขายถังเก็บน้ำเล่าว่าปีนี้เริ่มมีผู้ทยอยมาหาซื้อถังเก็บน้ำตั้งแต่ปลายเดือนที่ผ่านมา เพื่อเตรียมตัวรองรับเหตุการณ์น้ำประปาไหลอ่อน โดยส่วนใหญ่จะเลือกจากราคาและขนาดเป็นหลัก แต่พฤติกรรมจะแตกต่างจากปีที่แล้วที่มียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพียงเดือนเดียวได้ หนึ่งล้านห้าแสนบาท จากปกติที่ขายได้เพียง สามถึงห้าแสนบาทต่อเดือน
สำหรับปีนี้เหมือนแบบลูกค้าเริ่มทยอยมามากกว่าค่ะ อย่างปีที่แล้วเหมือนประมาณว่าเออรู้สึกมันจะตูมเดียว อาจจะเป็นพักหนึ่งแล้วลูกค้าก็เลยรีบวิ่งรีบมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปีนี้เขาเขาเริ่มรู้แล้วค่ะว่าน้ำอาจจะ แรงกว่าปีที่แล้วไหมเลยค่อยๆทยอย เริ่มเริ่มมาหาซื้อเรื่อยๆแล้วอะค่ะ
แม้ขณะนี้ในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีจะยังมีน้ำที่สามารถผลิตเป็นน้ำประปาได้ แต่การประปาส่วนภูมิภาคทั้งสี่สาขาของจังหวัดปทุมธานีได้เตรียมแผนรับมือสถานการณ์ภัยแล้ง เช่นการจัดหาถังสำรองน้ำในชุมชน และการซื้อน้ำจากภาคเอกชน แต่ก็ขอความร่วมมือจากประชาชนใช้น้ำอุปโภคบริโภคกันอย่างประหยัด วิภูษาสุขมากไทย พี บี เอส รายงาน